ครับขบวน257เอ้ยขบวน909
มาแล้วครับ ขบวน 909 นะครับ มาในเวลา9โมง58นาทีนะครับ
เวลา9โมง
ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ 909
เรียบร้อยยัง ไม่บอก สองครับ
ไปเยี่ยมนะ1114 ร้อยโว้ยกันท้าย 1225 ผ่านเครื่องกั้นถนนอู่ทองไม้ขึ้นจิกกะดี้ แล้ว อีก1 ชั่วโมงหนูตามไป257นะครับ ออกธนบุรีน้ำตก